งานสำคัญสำคัญเหล่านี้ใช้วัสดุดีมีคุณค่า ผู้ชำนาญพิธีพิถันสรรหา ปูนจากชลประทานซีเมนต์ งานสร้างงานพัฒนา ก้าวหน้าเมื่อใช้ปูนดีสำเร็จอย่างสมศักดิ์ศรี ปูนดีจากชลประทานซีเมนต์
ชลประทานซีเมนต์ก้าวไปกับการพัฒนาประเทศ
เมื่อศักดิ์ศรีลูกผู้ชายถูกหยาม เหลือทางเดียวคือต้องสู้ เมื่อสองสุดยอดฝีมือนินจา ต้องฟาดฟันเพื่อครองความเป็นยอดฝีมือเพียงหนึ่งเดียว ล่าไอ้นินจา ชมการต่อสู้ที่ลึกด้วยเชิงรบ ล้ำด้วยเชิงคิด ลีเวนคลิฟ ทิโมธีแวนแพตตัน และโชโกสุกิ พบกันใน ล่าไอ้นินจา ภาพยนตร์ชุดเรื่องแรกจาก Video3 วางตลาดเดือนเมษายน Video3 ความบันเทิงทุกรูปแบบ
ทาวน์เฮาส์ประชากรไทยที่อยู่อาศัยแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ในเนื้อที่ ยี่สิบสอง ตารางวา พร้อมที่จอดรถและสนามหญ้า ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จัดให้ท่านผ่อนชำระได้ระยะยาว ชมบ้านตัวอย่างที่จัดไว้เสร็จและที่กำลังก่อสร้างได้ ที่หมู่บ้านประชากรไทย Ton Ladprao ซอย เก้าสิบสาม หรือโทรศัพท์หมายเลข ห้าหนึ่งสี่โทรสี่สามโทร บ้านหรูอยู่สบาย ในหมู่บ้านประชากรไทย